สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่อง Renew อีกครั้งหนึ่งอีกแล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นคิวของการรีวิวจออีกแล้ว ตัวนี้ครับเป็นจอที่ตอนนี้ครับเขย่าตลาดจอมากๆเลยนั่นคือตัว IPASON นั่นเองซึ่งหลายๆคนหลายๆสื่อก็ทำไว้หมดแล้ว แล้วก็กระแสตอบรับค่อนข้างดี พูดตามตรงนะว่าผมอะดูรีวิวของหลายๆท่านแล้วรู้สึกว่าจะทำราคาอะไรได้ดีขนาดนี้ในท้องตลาดณตอนนี้ในเศรษฐกิจแบบนี้ที่หลายๆคนเนี่ยก็อยากได้จอสักจอหนึ่งที่แบบราคาไม่ได้สูงมากเอามาเล่นเกมเอามาตัดต่อบอกเลยว่าถ้าในสเปคเท่ากันราคามันจะขึ้นไปประมาณสัก 4,000 กว่าถึง 5,000 เลยก็พอมีเดว่ามาปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่าโอ้โหราคานี้ <laughs> มันไม่ได้ด้อยกว่าท้องตลาดเลยวันนี้จะเป็นการรีวิวจอของตัว IPASON E272 ถ้าเป็น E272 เนี่ยเลขรหัสเนี่ยชัดเจนเลยว่าเป็น 27 นิ้วตัวนี้ไม่ได้ราคาอะไรสูงมากเนาะราคาอยู่ประมาณสัก 3,580 บาทในท้องตลาดเนี่ยหายากนะขนาดจอแบรนด์เองที่เป็นสเปคเดียวกันที่เป็นจอ 24 นิ้วเล็กกว่านี้นะยังราคาอยู่ประมาณ 4,000 ต้นๆเลยก็ลองดูคลิปนี้แล้วนำไปประกอบการตัดสินใจดูซึ่งบริษัทเดว่าก็แน่นอนครับเขารับประกันจออยู่แล้วครับตัวนี้รับประกันให้ถึง 3 ปีเลยทีเดียวเหมือนจอแบรนด์เลยถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะส่งเคลมได้เขาก็จะตรวจสอบมีใบมี dead พิกเซลอะไรหรือเปล่าเขาก็จะดำเนินการเคลมแล้วก็ส่งเครื่องใหม่มาให้แต่ว่าเขาจะไม่ได้มีการ onsite เหมือนพวกแบรนด์ต่างๆว่ากันไปซึ่งแน่นอนจอ IPASON เนี่ยเป็นบริษัทที่ผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กจออะไรต่างๆนานาเนี่ยที่ดังแล้วก็ได้มาตรฐานอยู่ที่จีนอยู่แล้วบริษัทเดว่าเขาเห็นว่าเฮ้ยสินค้ามันดีแล้วราคามันถูกเนี่ยน่าจะเอามาจำหน่ายให้คนไทยได้ลองได้ใช้กันในราคาที่มันจับต้องได้ซึ่งมันก็ราคาจับต้องได้จริงๆนะเดี๋ยวเราดูสเปคคร่าวๆของน้องเขาก่อนดีกว่าเนาะเป็นจอ 27 นิ้ว 75Hz Response Time เขาอยู่ที่ 14 millisec นะครับ Panel จะเป็น IPS จอ 27 นิ้วแต่ Resolution ของเขาความละเอียดอยู่ที่ 1920 คูณ 1080 ก็คือ Full HD นั่นเองสัดส่วนจะเป็น 16:9 Color Gamut ของเขาครับตัว NTSC เขาจะอยู่ที่ 72% sRGB จะอยู่ที่ 97% Contrast Ratio จะอยู่ที่ 1,000 ต่อ 1 Peak Brightness ของเขาจะอยู่ที่ 250 nit พอร์ตด้านหลังไม่ได้มีเป็น Display Port มาให้จะเป็น VGA แล้วก็ HDMI เท่านั้นรับประกัน 3 ปีตรงนี้แน่นอนครับผมบอกเลยว่าไม่มี Display Port ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมเพราะว่าผมก็ซื้อตัวแปลงมานะครับตอนนี้ที่ผมต่ออยู่นี่คือเป็นสาย HDMI ต่อเข้ากับตัวแปลงที่เป็นหัว HDMI to Display Port ก็เสียบเข้ากับการ์ดจอด้านหลังเพราะว่าการ์ดจอด้านหลังผมเนี่ยมันจะมี 1 HDMI แล้วก็ 3 Display Port เนี่ยตอนนี้ก็10 Display Port เนาะก็ใช้งานได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่อย่างใดตัวหัวแปลงที่ผมซื้อมาอย่างเงี้ยมันราคาอยู่ประมาณสัก70กว่าบาท78 บาทประมาณนี้เองมันไม่ได้ราคาสูงเราลงทุนนิดหน่อยกับส่วนต่างราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดค่อนข้างเยอะ 1,580 บาทเนี่ยคุณก็เหลือเงินประมาณ 1,000 บาท ไปซื้อพวกขาที่เป็นขา Magic Arm อะที่ผมเคยรีวิวไว้ในช่อง คุณก็สามารถที่ใช้จอนี้ได้แบบอิสระหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนแนวตั้งอะไรคือ มันจะทำให้จอของคุณน่ะรวมกับตัวไอ้ขาจับจอตัวนั้นที่ราคาเริ่มต้นอยู่ประมาณสัก700ประมาณเนี้ยรวมๆกันนะมันก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 4,200 ไอ้ 4,200 เนี่ยคุณไปซื้อจอแบรนด์คุณได้แค่จอ 24 นิ้วเผลอๆได้แค่นั้นด้วยซ้ำนะครับแต่นี่คุณได้ 27 นิ้ว Full HD 75 Hz และยังได้ขาจับจออีก อันนี้ผมแค่แนะแนวทางเฉยๆนะเพราะว่าตอนที่ผมจะซื้อจอผมก็คำนวณค่อนข้างเยอะแหละว่าเฮ้ยแบบไหนมันคุ้มกว่ากัน แล้วก็กังวลเหมือนกันนะดูหลายรีวิวหลายสำนักว่าแบบมันจะโอเคไหมจอแบบนี้ ราคาแบบนี้มันจะดีเท่าจอแบรนด์หรือเปล่า อันนี้คือจอ IPASON 27 นิ้ว ขอเลื่อนนิดนึง จอข้างหลังผมเห็นไหม อันเนี้ยจอเนี่ยผมไม่บอกนะว่าเป็นยี่ห้ออะไร เป็นแค่ 24 นิ้ว เล็กกว่า IPASON อีกคือจอแบรนด์นะ และผมบอกตามตรงเลยนะว่า คุณภาพของ panel จอไม่ได้แตกต่างกันเลย คุณภาพใกล้เคียงกันมาก เผลอๆ IPASON ตัวเนี้ยสีจอดีกว่าอีก อันนี้พูดตามตรงครับ ใน rate ราคาที่ถูกกว่าเป็นพันอ่ะ คือผมซื้อจอด้านหลังมาไอจอแบรนด์ของผมอ่ะผมพอซื้อไปได้ประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์ IPASON มาแล้วพอได้ IPASON มาเทียบโอ้โห คุณภาพแบบไม่ได้ต่างกันเลย แล้วก็ราคาก็ยังถูกกว่า แล้วได้จอไซส์ใหญ่กว่าด้วย ถ้าคุณจะได้ panel จอแบบนี้ครับ มันไม่มีแล้วครับในราคาที่แบบถูกขนาดนี้นะเอาคือหลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าเฮ้ยทำไมเขาทำราคาได้ถูกจังเขาก็ไปลดในบางส่วนอย่างเช่น วัสดุตัว body พลาสติกทั้งตัวขาก็เป็นพลาสติกเขย่าโต๊ะหน่อยเนี่ยจอมันก็แบบแกว่งแล้วเห็นปะ เห็นปะมันก็จะแกว่ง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 ซึ่งมันเป็นปกติครับ เพราะว่าในราคาเท่านี้ของตัวจอแบรนด์ของผมที่ซื้อมา มันก็เขย่าเหมือนกัน แล้วก็ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าในราคานี้ดีไซน์ไม่ได้แย่นะ เพราะว่าขอบจอค่อนข้างบาง ไม่ได้แพ้จอแบรนด์เลย มีโลโก้ด้านล่าง IPASON แต่ว่าสิ่งที่อาจจะสู้จอแบรนด์ไม่ได้ จอแบรนด์เนี่ยปุ่ม Control เขาอาจจะเป็นแค่จอยสติ๊กตัวเดียว ปัดซ้ายปัดขวาอะไรก็ว่ากันไป มันอาจจะไม่งงไง แต่ว่าตัว IPASON เขายังเป็นปุ่มแยกอยู่ เป็นปุ่มโหมด ซ้ายขวาขึ้นลงอะไรก็ว่าปุ่ม N อะไรปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้ เมนูมันก็คือเมนูจีนจีนอะเมนูเหมือนกันหมดอะ UI ของเมนูอะเหมือนกับไอ้ Xpose ที่ผมเคยรีวิวไปที่เป็นจอจีนเหมือนกันเลย UI มันเหมือนกันหมด มันต่างแค่ชื่อข้างล่างเท่านั้นเองที่มันจะเขียนว่า IPASON โพสอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ข้างล่าง ปรับ brightness contrast ปรับโคโหมดเป็น FPS Game Mode อะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ DCR เปิดปิดได้ มีเรื่องของการปรับสี RGB อะไรอย่างนี้ Position เนาะตำแหน่งของจอ มีการ reset มีการ Input Input ด้วย HDMI หรือว่า VGA อะไรก็ว่าไป คือมันมีอยู่แค่นี้ มันเหมือนกันหมดนะ ทุกจอมันแทบจะเหมือนกันหมด ตอนแกะกล่องออกมาถามว่าเขามีอะไรให้บ้าง ก็มีฐาน มีคอใช่ไหมแล้วก็มีตัวจอ นะครับด้านหลังเนี่ยค่อนข้างทำมาดีตรงที่ว่าเขาเป็นเมาส์ที่แบบเกี่ยวข้างบน แล้วก็กดลงไปคือมันไม่ต้องไขน็อตอะไรเลยเว้ยมันเป็นกิ๊บล็อกข้างล่างเท่านั้นเองถอดก็ถอดง่าย แล้วด้านหลังเขายังรองรับพวก VESA เมาส์อย่างที่ผมบอกว่าสามารถที่จะซื้อตัวขา arm มาเกี่ยวด้านหลังแล้วก็สามารถเป็นขาโยกได้อิสระ แต่ว่าถ้าเป็นขาจอเดิมๆเขาก็จะไม่สามารถที่จะปรับซ้ายขวาหรืออะไรได้ เขาจะปรับได้แค่เอนเห็นไหมเอนขึ้น ปุ๊บอย่างนี้แล้วก็เอนลงมา นี่ แบบนี้ซึ่งในราคานี้ก็ส่วนใหญ่จออื่นๆก็ทำได้แค่นี้แหละ <laughs> ไม่ได้แตกต่างกันเอาจริงๆนะครับจากที่ผมลอง calibrate หน้าจอครับด้วย Spider X ตัวนี้ครับวัดออกมาได้เป็น sRGB 96% NTSC จะอยู่ที่ 70% Adobe RGB อยู่ที่ 75% เลย P3 อยู่ที่ 77% ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เทียบเท่ากับแบรนด์อย่างที่ผมบอกไป แต่ว่าถ้าเป็นจอแบรนด์บางตัวเขาก็จะให้ sRGB 99% แต่ว่าจากที่ผมลองมันคือมันไม่ได้ต่างขนาดนั้นน่ะคือถ้ามันต่างแค่หลักไม่ถึง
Okay.
10% ผมมองว่ามันสายตามันแยกยากถ้าต่างแบบตัวหนึ่ง 97% และอีกตัวหนึ่งแค่ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันต่างแน่นอน ตรงเนี้ยผมบอกว่ายังไม่ค่อยต่างมากด้วยที่ panel มันเป็นเกรดที่ใกล้เคียงกันเป็นเกรดเดียวกันน่ะจอตัวนี้ใช้ทำงานได้แน่นอนเรื่องของการแต่งภาพสบายๆในงบ ผมลองตัดต่อแล้วก็สบายๆด้วยที่จอมันใหญ่ไทม์ไลน์มันเต็มตามากขึ้น จอพรีวิวในการตัดคลิปวิดีโอก็มองได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะจอ 27 นิ้วก็สามารถที่จะทำงานได้สบายๆสีสันในการปรับแต่งไฟล์วิดีโอก็ถือว่าตรงในระดับหนึ่งก็ถือว่าไว้ใจได้ในการงานเรื่องของไฟล์สีไฟล์วิดีโอ grading สีวิดีโอต่างๆนานาก็ถือว่าดีในระดับที่ราคานี้ทำได้ดีแล้วนะครับทีนี้เรื่องของการแต่งรูปบ้างแต่งรูปผมลองแต่งใน Lightroom ใช้งานได้สบายๆในเรื่องของแต่งรูปสีสันค่อนข้างที่จะตรงเลย สามารถแยกเฉดหรือว่าโทนได้ดี ใช้งานได้สบายๆในงบราคาประหยัดนะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องสีมากๆเนี่ยมันก็อาจจะสู้พวกจอราคาแบบหลักหมื่นขึ้น 20,000 ขึ้นไม่ได้หรอก คือด้วยที่ Panel IPS เนี่ยมันก็มีหลากหลายเกรดหลากหลายราคา แต่ถ้าถามว่าใช้งานได้ไหมทำงานได้ มันขึ้นอยู่กับตาของคุณว่าตาของคุณเนี่ยสามารถที่จะแยกรายละเอียดเฉดสีได้ละเอียดขนาดไหน บางคนไปใช้จอที่แบบโห ระดับแบบเทพอะแต่ก็ยังแยกไม่ออกเก่งเรื่องเฉดสีที่แบบมองขาดขนาดนั้น ผมก็เลยมองว่าจอระดับเนี้ยก็สามารถที่จะทำงานได้แล้วในระดับแบบ beginner ที่เขาเรียกว่ามันไม่ได้แยกสีที่ต้องแบบโห ดึงละเอียดนิดหน่อยโทนแบบอะไรขนาดนั้นไงตัวส่วนตัวผมเองที่ไม่ได้แยกสายตาหรือสีได้แบบละเอียดมากขนาดนี้ผมว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะสำหรับผม ทีนี้เรื่องของการดูหนังสบายๆค่อนข้างเต็มตาสบายตา ถึงแม้ว่ามันจะเป็นจอ Full HD ในไซส์จอ 27 นิ้วก็ตาม ถ้าเรามองกันใกล้ๆอ่ะมันเห็นอยู่แล้วล่ะเม็ดพิกเซล ด้วยที่ Full HD อยู่ในจอที่มัน 27 นิ้วมันก็จะขยายใช่ไหม ถ้าเกิดเราเนี่ยอยู่ในระยะที่มันพอดีกับขนาดของจอ ทิ้งระยะห่างสักเมตรหนึ่ง ผมก็มองว่ามันก็เนียนตาอยู่เหมือนกัน แล้วก็ใช้งานดูหนังได้ สีสันเนี่ยค่อนข้างที่จะสดสวย ถ่ายทอดออกมาได้ค่อนข้างดีเลย อันนี้ไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดา พอมาเจอจอของเดว่านี่ผมแบบโอ้โห เอาวะมันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันวะในราคานี้มันก็คาดหวังคุณภาพได้เหมือนกันนะ เอาจริงๆ ใช้งานได้ดีเลย ทีเนี้ยหลายคนจะกังวลว่า เฮ้ยโหพี่ response time มัน 14 millisec เลยเหรอวะ ถ้าจะไปเทียบกับจอแบรนด์ระดับแค่ 1 2 3 millisec เนี่ย พวกนั้นมันราคาประมาณสัก 5,000 ขึ้นมั้ง แล้วอันนี้มันแค่ 3,500 จอ 27 นิ้วอ่ะ ก็ลองคิดดูนะ เริ่มจากเกม Valorant ผมบอกเลยการตอบสนองการแสดงภาพออกมาเนี่ยทำได้ดีนะ มันไม่ได้รู้สึกว่ามันช้าหรือหน่วง เวลาเรายิงศัตรูหรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่รู้นะตาผมอาจจะแยกไม่ออกก็ได้นะว่าค่า millisec เนี่ยมันต่างขนาดไหน มันอาจจะต้องแบบมา slow ให้ดูว่าโอ้โห หลังจากที่คลิกไปแล้วเนี่ยภาพที่มันแสดงออกไปเนี่ยมัน delay หรือเปล่าเนี่ยถ้าต้องมาจับผิดขนาดนั้นแล้วตาคุณแยกไม่ออกแต่มาใช้การ slow ดูอ่ะผมมองว่ามันไม่เกิดประโยชน์ เพราะว่าเวลาคุณดูด้วยสายตาคุณคุณก็ต้องวัดด้วยสายตาคุณ แต่ถ้าคุณมาวัดด้วยการ slow ภาพอะเวลาคุณเล่นคุณ slow ปะล่ะก็ไม่ใช่ปะเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าตอนที่ผมเล่นแล้วผมไม่ได้รู้สึกนะว่ามันจะตอบสนองไม่ทันหรือมันช้าขนาดที่ตาเราแยกออกได้ อันนี้อาจจะเป็นที่ผมคนเดียวด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าเกิดคุณลองเล่นจอที่มันแบบ response time ต่ำๆ คุณมาเล่นจอนี้คุณอาจจะรู้สึกก็ได้ แต่ผมไม่รู้สึกไง ทีนี้เกมถัดไปอย่างเช่นเกม PUBG การตอบสนองภาพเนี่ยทำได้ดีมองเห็นศัตรูง่ายขึ้นมากเลย เพราะว่าจอเดิมผมมันเป็นแค่ 24 อ่ะ คือพอมันจอใหญ่เนี่ยแล้วมันมองศัตรูรอบข้างได้แบบกว้างขึ้น เหลือบมองเห็นศัตรูได้ง่ายขึ้น หรือแม้ว่าการกด scope เข้าไปเนี่ย มันก็ทำให้มองเห็นได้ง่ายเว้ย จอมันแสดงผลออกมาได้ดี contrast สีสันอะมันแยกวัตถุได้ง่าย มันทำให้ผมอะมองเห็นศัตรูได้ค่อนข้างง่าย ในราคาเนี้ยที่มันไม่มีใครขายราคาเนี้ยมันคุ้มแล้วมันทำได้ดีเกินราคามันแล้วนะเอาจริงๆ แล้วก็หน้าจอตัวเนี้ยเขาก็ไม่ได้มีลำโพง built-in มาให้เนาะมันก็น้อยแหละ มันก็แทบจะไม่มีแบรนด์ไหนให้มาเลยในคุณภาพสเปคประมาณนี้แล้วจะให้ลำโพงมา ขนาดจอราคาประมาณสัก 6,000 7,000 ขึ้นเนี่ยก็ยังไม่มีลำโพงให้เลย คือผู้ผลิตส่วนใหญ่เขามองว่าถ้าจะให้ลำโพงมาแล้วคุณภาพมันไม่ได้อะคนก็ไม่ใช้อยู่ดีเขาก็ไปซื้อลำโพงแยกอยู่ดีไหมอะคุณดูภาพคุณดู นี่คือจอของเขาครับ คุณดูสีสัน contrast เนี่ยโอ้โห ทำได้ขนาดนี้เนี่ยมันก็เกินแล้วนะราคา 3,500 เนี่ยโอ้โหใกล้ปีใหม่แล้วก็ลองดูอาจจะคุณอาจจะซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเองหรือว่าเป็นของขวัญให้กับเพื่อนแฟนพี่น้องใครก็แล้วแต่เนาะที่เป็นคนที่เขาชอบจอหรือใช้ทำงานอะไรเงี้ยผมว่าราคา 3,500 ซื้อเป็นของขวัญเนี่ยก็ไม่ได้น่าเกลียดนะซื้อจับฉลากก็โอเคนะราคาดีสเปคก็ดีใช้งานได้จริงอีกผมว่าคนที่เขาได้ไปเขาคง happy ฝากไว้แล้วกันสำหรับตัว IPASON E272 เพราะว่ายังไงเสียเขาก็เน้นเรื่องของความคุ้มค่าเป็นหลักโอเคสำหรับวันนี้ผมและจอ IPASON ก็ต้องขอกราบลาไปเพียงเท่านี้ก่อนละกัน นะเดี๋ยวลิงก์ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปถ้าใครสนใจเนาะสำหรับวันนี้ต้องขอกราบลาไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ